ไปติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ ทางคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนายพูนศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยนายนิคมบุญวิเศษรองประธานคนที่ 2 นายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขต1นายรัฐตะดิดโพที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการพร้อมคณะได้เดินทางมาติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเพื่อรับทราบสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันรวมถึงหารือแนวทางในการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเกี่ยวกับปัญหาที่ดินและรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดินของรัฐและที่ดินสาธารณประโยชน์เพื่อใช้ในการทำกินและเป็นที่อยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะโดยมีนายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมค่ะ
โดยในช่วงเช้านะครับได้ลงพื้นที่ติดตามปัญหาการออกเอกสารสิทธิที่ดิน แล้วก็ที่ดินทำกินนะครับในพื้นที่ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามและปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ป่าชุมชนโคกใหญ่ตำบลโคกสีทอง ตำบลโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมทางคณะกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำข้อมูลที่ได้รับ จากการพิจารณานะครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ค่ะ